กองทัพพระเจ้าตากสินประชุมพลที่เมืองพิชัย จำนวนกำลังทัพรวมประมาณ 15,000 นาย เจ้าพระยาสุรสีห์เป็นแม่ทัพหน้า พระเจ้าตากสินเสด็จเป็นจอมทัพหลวง กองทัพไทยเคลื่อนผ่านหัวเมืองเหนือหลายเมืองเข้ามาสวามิภักดิ์โดยไม่ต้องรบ การเดินทัพราบรื่นไปจนถึงเมืองลำพูน โปมะยุง่วนเจ้าเชียงใหม่ตกใจหนัก เพราะกองทัพไทยยกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว เขาไม่กล้าออกสู้กลางทาง จึงให้กองทัพตั้งค่ายรับอยู่นอกเมืองเชียงใหม่ เจ้าพระยาสุรสีห์นำทัพหน้าเข้าตีค่ายนอกเมือง กองทัพพม่าพ่ายแตกอย่างรวดเร็ว โปมะยุง่วนถอยเข้ากำแพงชั้นใน ทิ้งแนวป้อมดินชั้นนอกไว้เบื้องหลัง กองทัพไทยเข้าล้อมเมืองทันที จากนั้นบุกปล้นเมืองครั้งหนึ่ง การรบยืดเยื้อจากสามยามถึงรุ่งสาง แต่กองทัพไทยยังไม่สามารถตีเมืองแตก พระเจ้าตากสินทรงเห็นว่า ป้อมปราการเชียงใหม่แข็งแกร่งเกินไป ยากตีให้แตกณตอนนี้